ตลาดผันผวนยับ แต่บิตคอยน์นิ่งเฉยเหมือนรออะไรบางอย่าง มาดูกันว่าเสถียรจริงหรือแค่หลอกตา สวัสดีครับ สรุปข่าวคริปโตวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้ตลาดการเงินสหรัฐเปิดมาปั่นป่วนอีกแล้ว หุ้น tech กดฟิวเจอร์สลงทั้งกระดาน จังหวะเดียวกับที่บิตคอยน์ดันนิ่งบนระดับ เก้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์แบบไม่มีสะท้าน จนหลายคนเริ่มสงสัยว่า นิ่งจริงหรือซ่อนระเบิดไว้ ฝั่งข้อมูลแรงงานก็ออกช้าเพราะ shutdown ทำให้ตลาดทั้งตลาดเดากันมั่ว NASDAQ ร้อย Futures ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ Broadcom ร่วงก่อนตลาดเปิด ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ควรแรงต่อจากทำสถิติใหม่ ดันเปิดเช้ามาอ่อนแรงซะงั้น แต่ฝั่งทองเงินกลับพุ่งต่อ น้ำมันเริ่มดีด ภาพรวมคือตลาดใหญ่สั่น แต่คริปโตนิ่งแบบน่ากลัวนิกๆ หลายคนมองเฟดยังส่งสัญญาณในทางลดดอกเบี้ย ซึ่งอาจเป็นเชื้อไฟให้ตลาด rebound ก่อนจบปี แต่ฝั่งระแวงก็เตือนว่าข้อมูลเศรษฐกิจยังไม่ครบ เพราะตัวเลขแรงงานถูกแช่ไว้ทำให้ภาพตลาดตอนนี้เหมือนเดินในหมอก จะขึ้นก็ได้ จะลงก็ใช่ บิตคอยน์เลยนิ่งเหมือนรอดูว่าเฟดจะเหวี่ยงลูกไหนก่อน ดราม่าที่มันกว่าตลาดคือ คนในเฟดเริ่มไม่กินเส้นกันเรื่องดอกเบี้ย เจฟชมิดบอกชัดๆว่าพอแล้วครับ หยุดลดดอกเบี้ยได้แล้ว กูสบี้ก็ยืนฝั่งเดียวกัน และแฮมม็อกยังออกมาทิมว่ามีสมาชิกเฟดบางคนเอนตามการเมืองมากไป ชมิดชี้เลยว่าหลายคนในเฟดไม่เห็นด้วยกับแผนลดดอกเบี้ยยาวถึงปี สองพันยี่สิบหก เพราะตอนนี้เศรษฐกิจยังแข็ง เงินเฟ้อยังไม่เย็น แถมนโยบายตอนนี้ไม่ได้ตึงถึงขั้นต้องรีบลดด้วย สรุปง่ายๆ คือเฟดกำลังแตกเสียงหนัก ตลาดเลยยิ่งสวิง ส่วนบิตคอยน์จะนิ่งได้อีกนานไหม นี่แหละของจริงที่ต้องลุ้น ถ้าชอบสรุปข่าวคริปโตแบบนี้ กดไลค์ กดติดตามไว้เลยครับ